ฮอดแล้วภูหัวโล้น สวยมาก
สบายดีสวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เมฆสิพาทุกคนไปเที่ยวแขวงปอดที่ดีแฮง และอยากจะบอกว่านี่คือความสวยงามที่อยู่ใกล้บ้านข้อยเพียงแต่หกชั่วโมง แต่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อีกในโลกหนึ่งเลยทุกคน
อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทย แม่โบกมือ โบกมือทักทาย
โบกมือ ฮัลโหลสบายดี อยู่ไส หัวโล้น
ตอนเมฆมาฮอดนี่ก็เป็นช่วงบ่ายทุกคนนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่นขึ้นไปทางนี้ก็จะเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งทุกคนนี่ก็ขึ้นมาฮอดแล้วก็นึงซูมกล้องขึ้นไปเห็นอีกคนนึงแล้วก็ย่างไปบักไกลๆทุกคน สำหรับใครที่มัก hiking หรือว่ามักย่างป่าอิหยังก็คือแนะนำมาภูหัวโล้นเลยทุกคน คุณจะย่างแบบเมื่อยจนขาลากแฮงตอนนี้เมฆกำลังจะขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกภูหนึ่งทุกคนนี่เพิ่นก็จะมีทางเขาเจ้าย่างเนาะก็จะเป็นพักเป็นพักแบบนี้ระวังเด้อทุกคนนี่เมฆขึ้นมาฮอดยอดภูอีกยอดหนึ่งแล้วทุกคนก็จะหอบๆแหน่น้อยหนึ่งถ้าเทียบกับวิวที่งามก็คือว่าคุ้มแฮงทุกคน และที่นี่เพิ่นก็มีที่พักสวิตไว้บริการเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ทุกคนแนมเห็นกระต๊อบสีเขียวๆเมื่อกี้นี้บ่นั่นแหละก็คือห้องพักเนาะเมฆบ่แน่ใจว่าราคาเท่าใดก็ประมาณหลักสามแสนปลายขึ้นนี่แหละทุกคน ในฐานะที่เมฆเป็นคนนครหลวงที่ครั้งหนึ่งเคยแนมข้ามความงามเหล่านี้ไปก็คือ ขอแนะนำได้เต็มปากเลยว่าไชสมบูรณ์และภูหัวโล้นนี่ก็คือเพชรเม็ดงามแห่งประเทศลาว ที่ทุกคนบ่ควรพลาดสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้มาเยือนทุกคน ถ้าเจ้ากำลังแนมหาความสงบสุขความเย็นและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่นี่คือคำตอบเด้อ ออกมาเวียงจันทน์แล้วก็ออกไปค้นพบลาวในมุมมองใหม่ๆนำกันเด้อทุกคน หลังจากสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดแล้วพวกเขาก็จะลงไปที่ในตัวเมืองเลยทุกคนนี่ขี่ลงมาก็จะเห็นเสาหลักเมืองเป็นสัญลักษณ์ใจกลางของเมืองไชสมบูรณ์เมืองอนุวงศ์นี่เลยเด้อทุกคนเด้อ และมื้อแลงแน่นอนว่าเราจะนอนอยู่ที่แขวงไชสมบูรณ์นี้ทุกคนนี่จะนอนเป็นเรือนพักตัวนี้เลยเด้อ ราคาก็คือถูกแฮงทุกคน ห้องหนึ่งก็ตกที่ราคา หนึ่งแสนสี่สิบพันกีบ ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาททุกคนนี่ข้างทางมันก็จะเป็นวิวธรรมชาติปลูกข้าวเนาะช่วงนี้เขาเจ้ากำลังปลูกข้าวเนาะข้าวกำลังจะเป็นตะเกียวเลยทุกคนนี่เลยชื่อโรงแรมแม่นโรงแรมขันเงินเด้อ พวกเขาก็กำลังเอากระเป๋าขึ้นห้องแล้วบัดนี้มื้อนี้เมฆก็จะนอนกับพวกป้าๆเนาะ มีสองเตียงเอาเป็นเตียงคู่เนาะ อ่า ซึ่งป้าจะนอนนำกันแต่เมฆจะนอนคนเดียว เตียงคนละเตียงนะ ส่วนพ่อแม่ก็จะนอนอีกห้องหนึ่งทุกคนนี่ มาเบิ่งห้องน้ำก็คือสะอาดสะอ้านเป็นตาอยู่อยู่เนาะทุกคน
วิวดีเนาะ
และวิธีเด็กอ้วนอย่างเราก็คือกินซี้นดาดจ้า พวกเรามื้อนี้ก็เอามากินเป็นซี้นดาดเป็นข้าวแลงทุกคนนี่ ในร้านเพิ่นก็จะเป็นดาดโล มันจะมีอาหารทะเล ซี้นดาดหมูจุ่มประมาณนี้ทุกคน โลหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่สิบห้าพัน กีบทุกคน นี่พวกเขาก็จะจัดมาเป็นกุ้งเนาะ ส่วนผักน้ำจิ้มน้ำแจ่วเครื่องเคียงเพิ่นก็จะมาเสิร์ฟเองทุกคน เราบ่สามารถไปตักเองได้ และนี่ก็จะเป็นจุดชั่งกิโล ชั่งแล้วก็ตกถึกประมาณ สองแสน ปลายทุกคน นี่บ่จื่อปานใดเพราะว่าแม่เป็นคนจ่าย <laughs> นี่มาเริ่มปิ้งย่างกันเลยทุกคน วันนี้เราก็มากินห้าคนคือเก่าเนาะ เรามาหาคนกินห้าคนสี่ น่ากินไหมทุกคน จะแซ่บเนาะ นี่หมูกรอบๆเกรียมๆจิ้มน้ำจิ้ม อื้อหือ อร่อยแซ่บเลยทุก
แซ่บ ฮะ แซ่บ
และคืนนี้เราก็จะบ่จบที่หมูกระทะ เรามาต่อที่ส้มตำไก่ย่างอีกร้านหนึ่งทุกคน ก็คืออร่อยมาก ที่นี่เขาจะกินเป็นข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยด้วยทุกคน คือแซ่บแฮงอร่อยมาก
กลับฮอดห้องพักแล้วทุกคนกินข้าวแลงแล้วแล้ว อ่า สรุปมื้อนี้ก็คือเดินทางเจ็ดชั่วโมงเนาะ จากนครหลวงมาชัยสมบูรณ์ เทื่อสิฮอดตัวเมืองอันชัยสมบูรณ์ก็คือใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมง อาบน้ำเตรียมนอนกันทุกคน เจอกันมื้ออื่น Morning ทุกคน ตอนนี้ก็คือเตรียมเครื่องแล้วแล้วกำลังสิออกเดินทางกลับบ้านจ้า นี่คือวิว อื้อหือ สวยมาก เมืองวิว เข้าเข้าไปน้อยเด้อคนนี่แดดออก
พวกเราขี่รถออกมาหน่อยหนึ่งก็แนมเห็นชาวบ้านเพิ่นเอาของกินเอาผักมาขายตามแบบนี้เลยทุกคน และก่อนกลับเราก็จะมาแวะเช็กอินอยู่ที่เสาหลักเมืองทุกคน นี่แวะถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง วันที่เพิ่นเปิดบริการให้เข้าเนาะ แต่ว่าวันนี้เพิ่นปิดเนาะ วันอาทิตย์ทุกคน <laughs> และเช้ามื้อนี้ก็คือแดดแรงแท้แรงว่าทุกคน ยังเช้าๆอยู่แต่ว่าคือตอนบ่ายเนาะ แล้วก็ไปที่ตลาดชัยสมบูรณ์กันเลยทุกคน นี่พวกเราจะมาแวะซื้ออาหารการกินก่อนกลับเนาะ นี่น้องหมาใครก็ไม่รู้น่ารักมาก และคุณแม่เพิ่นก็มาแวะเบิ่งหม้อแหกแตกกระโปะเนาะ มาตั้งไกลเพื่อมาซื้อหม้อนี่นะ <laughs> นี่เพิ่นก็ขายเป็นประเภทเครื่องใช้เรือนครัวคือบ้านเราทุกคน แต่ว่าราคาอยู่พี้ถูกกว่าบ้านเราเดะ นี่ก็จะเป็นตลาดเพิ่นก็จะมีขายเครื่องสำออกสำอางประมาณนี้เลยทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆกันเลย
เขากิน
อันนี้เป็นอย่างนี้แก้ว แก้วบอลเหรอ
แจ่วโอด
เออ
อ่าว่าซั่น
สาวพันจ้า
โมเกือบแล้วลูกอยู่บนนี้
เขาขายขายอหย่างอ่ะ อันนี้ขายเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันวะเอาอันหนึ่งให้แน่
เอาอันนี้นะ
อันนี้ อันแบบดิบก็ขายคือกันวะ
อืม
อืมซื้อมาจากถุง เอามือฮอดอันเวียงมันบ่บูดติบ่เนาะ เอามือเวียงได้บ่มันบ่บูดติ
อืมได้
มันอยู่ได้จากมือ
ได้สองสามมื้อ
ไม่หยัง
เอาอันหนึง พอดีเป็นสิบพัน อันนี้มันอีหยัง อ๋อกินดุกินดิบกินได้เลยเหรอ ต้องไปต้มปิ้งก่อนเหรอ อันนี้ก็แม่นเหรอ อ๋อ อันนี้มักแคนมัก
อืม
มัดสิบพันทุกคนเออมัดสิบพันหั่นแหละ นี่ทุกคนข้าวปลาป่าอยากชิมมาโดนแล้วมันเป็นรสชาติจั่งใด อู้ ก็ ยืด
ได้
คือมันเป็นมันจืดยืดจะ
ปิ้งเข้านะ
จางๆอ่ะข้าวอ่ะ
ปิ้งเขา
จะกินกับ น้ำผึ้งกับนม
แบบเชียงขวางเลยก็กินกับนม
อืมผึ้งกับนมแซ่บ
มีไผเคยกินแหน่ทุกคนทางฝั่งไทยเขาเรียกเหมือนกันไหมคะข้าวปลาปลานี่เราก็ได้มาเป็นข้าวเช้าทุกคนออกเดินทางกันต่อเลยบ๊ายบายภูหัวโล้นหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ก็คือประตูโขงทางเข้าทางออกทุกคนไผที่มาเที่ยวก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปเช็กอินเด้อ หากบ่มาถ่ายรูปหม้องนี้ก็คือมาบ่ฮอดทุกคน
ได้ยังมากินเนี่ยแม่
เอ้สุ่มป่า ข้าวอีหยังของว่านะ
ข้าวปลาป่า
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 มากินข้าวปลาป่าบ่
เขาขี่รถลงมาพอดีถ่ายคลิปก่อน
อ่า
เออ
มีหมกป่า
นี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่เราได้มาจากตลาดเมื่อกี้นี้เลยทุกคนว่าเขาก็จะเปิดท้ายกินแบบนี้เลยทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายนะทุกคน หลังจากกินแล้วก็พากันออกเดินทางกลับบ้านสู่นครหลวงเวียงจันทน์ได้ได้บัดเนี่ยและที่ทุกคนเห็นในทางหน้าก็คือจะเป็นบ่อนที่เขาเจ้าขุดเจาะเอาแร่อยู่พื้นดินเด้อทุกคนเด้อเป็นแขวงที่มีแร่ธรรมชาติหลายแรงทุกคน ขี่มาอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเห็นตลาดเราแวะเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง
ตัวเนี้ยสองแสน
ปูไก่ปลาตัวสองแสน ผักกูด
ผมก็ได้เอออันนี้เขาได้
บอบอลปูตัวหนึ่งได้นี่
มีมาก
โอ้สิบพันหวะ พันน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งค่ะพัน
มีหนาอะไร
อ๋อหน่อไม้ส้ม
ผมมันบ่โม่ว่าใส่ถุง
บ่อันนั้นเป็นมัน
มาเท่าไหร่
สิบพัน
สิบพัน
นั่นอยากแนวกลัว
มักเคียน
จะไว้ฉันบ่บ่โม่อะ
เวลากินมันสิแบบหืนๆเดาลิ้นเลยทุกคนคล้าย
ตัดนะมึง
ๆเออ งามเลยเนอะ
เฮาละฟาดตัดแต่มามาจังได๋บัดนี้
มันสิพันสมาสัง
อันนี้ไม่อย่างคารามะ
บ่อันนั้นตัวแม่
ตัวแม่ ตัวด้วง
เออตัวอี
รถด่วน
บ่กล้ากิน
ลูกด้วน
รถด่วน
มา
อันนี้บังรถด่วนทุกคน อันนี้
ยาวะนี่
บังเท่าไหร่เอ่ย
มันฮดยานะ
ห้าสิบอ๋อบังห้าสิบรถด่วนนะตัวรถด่วนเวลาอยู่ไม้ไผ่หน่วยเท่าไหร่นี่นะอ๋อกล่องห้าสิบก็ขายเป็นกอง โอ้ขายเป็นกล่องอันนี้กล่องละแสนหน่วยใหญ่ดีเนาะ
เอากล่องนะจ๊ะ
กล่องห้าสิบเนาะ
ห้าสิบกล่อง
กล่องห้าสิบสามหน่วยป๊อดใหญ่เท่าหน้าเขาเลย
ก็เห็นเด้
ขอบใจคนที่เบิ่งจนจบและพี่ๆเพื่อนๆคนใดที่เข้ามาใหม่ฝากคอมเมนต์ทักทายกันได้เด้อ และ อี พี หน้าแม่สิพาทุกคนไปเลาะไสฝากติดตามไว้ด้วยเด้อ